ประเมินจากที่นักวิเคราะห์ดูทางด้านเทคนิคใช่ไหมคะ ก็เข้าใจว่าอันนี้เป็น consensus ของนักวิเคราะห์นะคะ ที่ดูทางด้านเทคนิคว่าประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าๆนะคะ ตั้งแต่ ห้าสิบ กว่าไปเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเป็นจุดที่นักวิเคราะห์ให้ความสนใจอยู่ตอนนี้ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเรียนว่าณวันนี้ที่เรามีการซื้อขาย Index ณปัจจุบันก็อยู่ในใกล้เคียงนะคะกับสิ่งที่นักวิเคราะห์ประเมินว่า เป็นเป็นฐานที่สามารถที่จะอยู่ได้ค่ะ
ความเป็นไปได้ที่เราจะเห็นเงินทุนไหลเข้าในตลาดหุ้นไทยจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับในช่วงนี้ครับ
ก็อย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นเรื่องที่คงจะต้องดูจากผลประกอบการแล้วก็ประเมินนะคะจากผลประกอบการก่อนที่ผู้ลงทุนจะจะเริ่มที่จะ take action นะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ลงทุนไทยโดยทั่วไปนะคะดิฉันก็ขอแนะนำว่าลองประเมินจากการวิเคราะห์ผลประกอบการต่างๆในไตรมาสที่หนึ่งนะคะหรือว่าอาจจะต้องปรึกษานะคะตัว ผู้วิเคราะห์หรือกับตัวโบรกเกอร์ที่ท่านใช้บริการอยู่ว่า sector ไหนเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงและ sector ไหนเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์จากการที่แนวโน้มของ พลังงานเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะคะ